คำพูดดีๆที่พ่อแม่พูดทุกวันสร้างสรรค์อนาคตให้ลูกได้ รู้ไหมคะว่าคำพูดของใครมีอิทธิพลสูงมากๆในชีวิตลูก คำตอบก็คือคำพูดของพ่อแม่ค่ะ คำที่เราพูดบ่อยๆนอกจากใช้สร้างอนาคตให้ตัวเองได้แล้วยังใช้สร้างอนาคตให้ลูกและทุกคนในครอบครัวได้ด้วย ชีวิตที่ดีของเราสร้างสรรค์ได้ด้วยคุณภาพของคำพูดค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดกับลูกบ่อยๆว่าหนูไม่เก่งหนูหัวช้าหนูเรียนสู้เขาไม่ได้ ลูกก็จะรับคำสั่งและปฏิบัติตามให้เกิดขึ้นจริงได้โดยง่ายดาย ลองพูดกับลูกตอนที่เขาวิ่งเข้ามาหาคุณสิคะพูดดังๆเลยค่ะว่าอย่าวิ่งนะลูกเดี๋ยวล้ม แทบจะทันใดนั้นลูกจะวิ่งล้มทันทีค่ะเพราะเขาได้ยินคำว่าต้องวิ่งต้องล้ม แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปเป็นเดินดีๆนะลูกเล่นให้ปลอดภัยเดินอย่างระมัดระวังนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยอาจต้องฝึกฝนเล็กน้อยค่ะแต่เชื่อเถอะนะคะว่าฝึกไปเรื่อยๆก็พูดได้คล่องแคล่วไปเอง และคนส่วนใหญ่ก็มักพูดกับตัวเองด้วยคำพูดลบๆพูดกับลูกพูดกับสามีพูดกับคนในครอบครัวด้วยคำพูดลบๆจึงทำให้เขาสร้างชีวิตแบบลบๆขึ้นมา เมื่อรู้แบบนี้แล้วอย่ารอให้สถานการณ์อะไรภายนอกเปลี่ยนเลยค่ะ แค่เปลี่ยนคำพูดที่พูดกับตัวเองให้มีคุณภาพในทางบวกมากขึ้น ก็สามารถพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นแบบง่ายๆได้แล้ว ถ้าคุณเคยสงสัยว่าชีวิตเราทำไมจึงมักได้ในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ ก็เพราะว่าเรานั่นแหละค่ะที่เชื้อเชิญสิ่งที่ไม่ต้องการนั้นเข้ามาในชีวิตเอง ด้วยคำพูดที่พูดทุกวันและสำหรับท่านที่สนใจเรียนรู้วิธีการใช้คำพูดกับลูกและคนในครอบครัวเพิ่มเติมวิธีที่ใช้ได้ผลวิธีที่ใช้ได้จริงเอวาขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ค่ะที่เป็นคู่มือแห่งการใช้คำพูดเพื่อสร้างลูกให้เป็นเลิศหนังสือเรื่องคำพูดสร้างลูกให้เป็นเลิศเล่มแดงเป็นหนังสือภาษาไทยเอวาเขียนเองค่ะ คุณจะได้อ่านวิธีการใช้คำพูดอย่างสร้างสรรค์ในแต่ละสถานการณ์ คุณจะได้รู้วิธีพูดเพื่อสร้างกำลังใจลูกได้ดีที่สุด วิธีนี้ ใช้ได้ผล 100% ค่ะทำตามนี้การันตีว่าไม่มีทางล้มเหลว แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ไม่ทำแต่ถ้าคุณรู้และคุณทำ จะนำความมั่นใจในตัวเองมาให้ลูกอย่างมหาศาล คุณจะได้รู้วิธีพูดให้ลูกกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจเรื่องต่างๆด้วยตัวเองเมื่อเขาโตขึ้นคุณจะได้รู้เทคนิคเล็กๆที่ช่วยระงับอารมณ์โกรธโมโห ได้ทันที แม้ว่าตอนหน้าสิวหน้าขวานก็ไม่ต้องเผลอโมโห หรือขึ้นเสียงใส่ทำให้ปวดใจกันไปทั้งสองฝ่าย คุณจะได้รู้วิธีสั่งสอนหรือตักเตือน พูดยังไงให้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น ลูกได้เรียนรู้ได้บทเรียน และที่ดียิ่งกว่านั้นคือไม่ต้องผิดพลาดซ้ำเดิม คุณจะได้รู้วิธีสร้างบ้านให้อบอุ่นทำให้ลูกรู้สึกวางใจ เชื่อใจ และอยากพูดคุยปรึกษากับพ่อแม่ แม้ว่าเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นแล้ว และที่เอวาเล่ามาเนี่ยเป็นเพียงเนื้อหาบางส่วนเท่านั้นค่ะ ยังมีวิธีต่างๆอีกมากมายที่รวบรวมไว้ รอให้คุณมาค้นพบด้วยตัวเองในหนังสือเล่มนี้ 21 บทในนี้มาจากการศึกษา มาจากหลักคิดสากล ตกผลึกมาจากหนังสือชั้นนำกว่า 40 เล่ม หนังสือเล่มนี้อยู่ในมือคุณพ่อคุณแม่แล้วกว่า 10,000 ครอบครัวค่ะ ทุกๆวันเอวาจะได้รับข้อความที่บอกว่าข้อมูลในนี้สร้างความสุขให้กับคนในครอบครัวได้มากเพียงใด มันจะเป็นหนังสือที่คุณสามารถอ่านได้บ่อยๆ ทบทวนได้บ่อยๆ และจะช่วยให้คุณมีความสุขกับการเป็นพ่อแม่ เพื่อดูแลลูกให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขทั้งกายและใจในวันข้างหน้าค่ะ สำหรับท่านที่ชอบฟังมีแบบหนังสือเสียง เอวาอ่านให้ฟังด้วยค่ะ ฟังได้ยาวกว่า 3ชั่วโมงเต็ม
ความทุกที่ทุกเวลา
ฟังตอนไหนก็ได้
ฟังได้ทุกที่ทุกเวลาท่านที่สนใจเรียนรู้วิธีการใช้คำพูดกับลูก
และสำหรับฟังตอนไหนก็ได้ ฟังจาก Facebook กลุ่มปิดได้ในมือถือ
และคนในครอบครัวเพิ่มเติม
แบบนี้ค่ะ ทบทวนได้ตลอดชีวิตไม่มีจำกัดเวลาสนใจสั่งหนังสือ
วิธีที่ใช้ได้ผล วิธีที่
แคปหน้าจอนี้แล้วทักมาที่ Line @krueva หรือทัก inbox ของเพจนี้มาก็ได้ค่ะ พิมพ์บอกทีมงานว่าเล่มแดง คำพูดของพ่อแม่สร้างลูกให้เป็นเลิศได้ค่ะ คำพูดของพ่อแม่สร้างอนาคตดีๆ ให้ลูกได้ และเคล็ดลับเหล่านั้นอยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ เอวา จิตสุทธิภากร สวัสดีค่ะ